หายบอกยาก
ถึงแล้วค่ะคอสชูกุยบุรีที่น่ารักของอิวบี้ หมาอ้วน
และพวกเรา <laughs> นี่น้องออมิยาด้วย และคุณจัสมินค่ะ
คุณจัดมินหันมา
ไม่ใช่สายปวดคอ
ไป ถึงแล้วอิวบี้ครับถึงแล้วครับ อ่ะไปใหญ่ละ
น้องลงไปแล้วเป็นไรไหมไม่เป็นไร
ไปใหญ่แล้ว นี่นะคะ
ระวังแมลงอย่างเดียว
Pet Friendly Resort ชอบมาก
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าลงได้แต่ให้ระวังแมลง
love มากนู่น แล้วก็ทิ้งให้แม่ กับออมถือกระเป๋า มา
ตรงนี้ค่ะ
ทิ้งค่ะ ทิ้งให้เด็ก เก็บคนเดียว เก็บเอง ครับ นี่นะคะพอมาถึงแล้วทางรีสอร์ทก็จะมี welcome drink ให้ด้วยค่ะ ลงได้เหรอคะ
No
He doesn't wanna go.
จะพาไปดูกันค่ะว่าข้างในสวยขนาดไหน
โอเคไป
มีต้นไม้ใหญ่ๆบรรยากาศดีมากเลย ดีที่สุดเพราะว่าที่นี่เขาเป็น
The best. The best.
เรากำลังไปที่ห้องพักของเรา เรากำลังจะไปที่ห้องพักของเรากันค่ะใช่ไหมดิใช่จ้ะ ไป พาหมาไป บรรยากาศรอบๆ
ใช่ค่ะ
Which one do you like? I don't know, Daddy. ไอ้อ้วนเดินเข้าห้องนี้แล้วอะ You will like this room.
โอเค let's go.
ตรงนู้นเป็นห้องของคุณจัสมินกับออมิยา Bye bye, see you. นี่ห้องก็เหมือนเดิม หนูชอบตรงนี้มาก เราให้ดูห้องน้ำก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ ถ้าห้องน้ำดีเราจะ happy แต่ซึ่งที่นี่มันดีอยู่แล้ว <laughs>
เดี๋ยวนะคะเอาของตรงนี้ลงก่อน
อ่ะฉันประสบปัญหาเปิดไม่ได้นะจ๊ะ I can't open.
We are here. ถึงแล้วนะคะ We have arrived. ถึงแล้วไป Let's go. Let's see the room. ไปดูห้องกัน เป็น friendly
อันนี้เป็น
เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์อะไรอ่ะ
นี่ดูห้องสิ โอ้โหประตูเปิดไปนิดหน่อยแล้วก็
แต่สระว่ายน้ำนี้คือน้ำเดี๋ยวนะ
สระว่ายน้ำอันนี้ลงไม่ได้นะคะ ถ้าลงก็คือโดนปรับ
เราบัตร200,000
จริงๆแล้วก็มีสวนให้น้องเล่นตรงนี้ด้วย
ปล่อยน้องเลย
Let's go, let's go. Go, go, go. บี้เดินไปสำรวจแล้วครับ
เฮ้ยหนูลงน้ำแล้ว
แล้วก็นี่ทางนี้ก็คือหันกลับไปทาง
มันมีแบบสวนหญ้าเล็กๆด้วย
You see where he goes.
อิว บี
Just inside. He doesn't wanna play out. He so much.
รอบนี้นะคะ มีที่นอนให้น้องหมาด้วย แต่ว่าอิวบี้เอามาของตัวเอง เอาของตัวเองมา โอ๊ยไม่รู้เรื่อง นี่ เราชอบมากที่เนี่ย เพราะว่า เขามีของเตรียมให้น้องหมา อันนี้น้องหมาก็ใช้ได้
บอกว่า eat me กินฉันหน่อยสิ I'm irresistible ฉันเนี่ยต้านทานไม่ได้เลยก็คือแบบว่าเห็นแล้วแบบต้องกินไม่สามารถต้านทานได้
นะคะ ความหวังของเรา เรามีตั้ง3อันแน่ไม่ต้องรีบนะ เดี๋ยวดี อิวบี้คือไม่สนใจใครแล้วค่ะ นางชอบที่นี่มาก มันจะนอนอยู่ในห้องเท่านั้น
ชอบในที่นี้คือ
ชอบนอน เดี๋ยวดูตอนเป่าเสร็จกันค่ะ นี่ค่ะ นางชอบนอนที่นี่จริงๆนะ เห็นนางหรือเปล่า เห็นนางกันไหมคะ นางชอบนอนมาก ชอบอยู่แค่ข้างในอย่างเงี้ยแหละค่ะ ลูบี้ครับออกมาดู daddy เป่าแล้ว อ้าวพูดรู้เรื่องนะพูดรู้เรื่อง มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาดู daddy เป่าแล้ว เราไปที่ไหนแล้วหมาเรามีความสุขเราก็ happy ด้วยเนาะสำหรับคนรักหมา <laughs> อย่างเรา อ่ะฉี่เสร็จเดินกลับเข้าห้องค่ะ ไม่ออกมาจริงๆแดด นางไม่ออกมาจริงๆ โอเคไม่ออกก็ไม่ออก ยูไปดู daddy ไหมไปดูไหม ไปดู daddy ปะ อิว ไปดู dad ดีกว่าปะ ว่า dad ทำอะไร โอ้โห เนี่ยมีของเล่นด้วย เอาไหม ไปยูบี้ออกมาแล้วยูบี้เร็วยูบี้สำรวจอยู่เหรอ ไปเร็วไปเร็วเล่นของเล่นกัน มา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  เดี๋ยวอาหารก็มาแล้ว ยังไม่มาแต่หลอกน้องออกมา อ๋อ น่าจะกินน้ำ
อาหารมาส่งแล้วค่ะ ยูบี้มีไหมมีอาหารบี้เปล่า ใครอยากข้าวผัดปลาทูแดดไง
อันนี้บัฟของน้องยูบี้
ใช่
อ๋อแล้วแม่กินอะไรอ่ะ
ไม่รู้ น้องหมามาแล้ว ของใครครับ นี่ห่วงยางยูนิคอร์น Baby don't he will jump to you please he walks away
ยูบี้ help me ยูบี้ help me please ยูบี้
Oh so cute.
Daddy I can move
Okay, nice. Nice, really nice.
ไม่มันรับน้ำหนักหนูไม่ได้
สาวสำน้อยแบกสตรอเบอรี่ไปไหนคะ
แบกไปกินที่ชายหาด
ไปเหอะรีบไป let's go ไปเร็วๆๆๆ
ถ่ายรูปหมู่ค่ะ Hi ยูบี้ อ้าย ไม่ต้องรอหนูเดินไปได้เลย โอเค ไปเลย เดี๋ยวต้องพยายาม
เอาลูกนะ จะซักเอาค่อย ค่อย
ไปยูบี้ไป
ค่อยๆลูกค่อย
หอมมากค่ะ อุ๊ย มองข้ามจักรแลไปนะคะ <laughs> หอมมาก โอ้ ได้สัมผัสทรายแล้ว จะมาทำคอนเทนต์ด้วยค่ะ
แต่มันจะเห็นของ
Daddy, do you can hold this camera for me?
โอเค
ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า ไม่เห็น overall
เห็นไหม ไปไหน จะไปเล่นกับชิบะเหรอ
น้องไม่ไหวกับทะเลน้องกลับไปแล้วค่ะเหลือแต่เรา
ใช่ ทะเลสวยมาก
รับอะไรดีคะ
มีอะไรบ้างคะ
มีทุกอย่างเลย ค่ะ
What do you have for order?
Everything in this world.
Jingle bell ไหม
Yes.
ดีมาก
นี่หนูทำอะไรให้ดู เอาผีเสื้อไหม Wait a moment. โอเค นี่ ว้าว
It's okay.
ทรายมันเปียกอ่ะ
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่คอชุบกุยบุรีค่ะ
พาไปดู ต้นไม้ใหญ่สวยไหม
ไหน
นี่
โอ
มันนี่
้อันนี้หนูอยากมาบ่อยๆ
ตี
เก็บหอยให้หน่อย
ไหน
นี่ก็หอย
โอ้เยอะเลย
ใช่เด็กก่อนได้เลยหนูจะได้ หนูเล่นทะเลตอนนี้บ่อยของตอนหนูอยู่นนทบุรีอะ หนูไปเล่นกับเรือผีตรงทะเล N English P'Poowan is one J G J I love.
เออมืดมากเลยลูก
น้องเป็นผู้หญิงค่ะ
น่ารัก
แลกกัน ดี ทำอะไรอ่ะ น่ารักอ่ะ น่ารัก ว่ายน้ำเข้ามา ตกเลย น้องเบลลงไปด้วย เดี๋ยวดี เดี๋ยวนี้นอนในยูนิคอร์นได้ด้วยอ่ะ ใช่ เฮ้ยน่า ใช่น้องใหญ่โตมาก เฮ้ยน่ารักอ่ะ ยิ้มยิ้มยิ้มหันมายิ้มหน่อย แต่ดีเหมือนจะดีลงอ่าง เอออ่างยูนิคอร์น หนูชอบอันนี้ที่สุด
โอ้ เด็กเก็บความยาง ไม่สบายแล้วเล่นน้ำตอนดึก อืม